ทยาการคำนวณนะคะ ในหัวข้อนี้จะเป็นการนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจ การนำเสนอข้อมูลอย่างไรให้น่าสนใจมาดูกันนะคะบอกว่าการนำเสนอข้อมูลที่ดีหรือให้น่าสนใจจะต้องมีการนำเสนอข้อมูลเพื่อความสะดวกต่อการวิเคราะห์ โดยจะคำนึงถึงความเข้าใจ ความเข้าใจง่ายรวดเร็วและก็การใช้ประโยชน์ เขาบอกว่าในรูปแบบของการนำเสนอข้อมูล จะมีรูปแบบการนำเสนอในลักษณะของข้อความ ข้อความกึ่งตาราง ตาราง หรือว่าแผนภูมิภาพ แผนภูมิแท่ง แผนภูมิวงกลม หรือว่ากราฟเส้น ที่จะได้เรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะต่างๆเหล่านี้ แต่ในการนำเสนอข้อมูลมีหลายรูปแบบมาก ยกตัวอย่างเช่น การนำเสนอข้อมูลหน้าชั้นเรียน การนำเสนอข้อมูลโดยการจัดทำเป็นรายงานนะคะ แต่ในวันนี้ที่เราจะได้เรียนก็คือจะอยู่ใน 7 หัวข้อนี้นะคะ บอกว่าความแตกต่างของแผนภูมิชนิดต่างๆ เมื่อพูดถึงแผนภูมินักเรียนคงจะนึกถึงในรายวิชาคณิตศาสตร์ถูกไหมคะ เพราะเรียนจะได้เรียนเป็นส่วนใหญ่ก็คือในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในรายวิชาที่ครูเคยสอนหรือเคยเห็นในรายวิชาสังคมหรือประวัติก็มีนะคะ ลักษณะนี้ตามตัวอย่างอันนี้นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิรูปภาพ ในนี้ในวันจันทร์ไอศครีมกี่แท่ง เขามีข้อกำหนดนะคะ เขาบอกว่ากำหนดให้รูปไอศครีม 1 รูป แทนจำนวนไอศครีม 2 แท่ง เพราะฉะนั้นในวันจันทร์จะมีไอศครีมทั้งหมดกี่แท่งคะ 1 รูปแทน 2 แท่งก็ 2 4 6 8 แท่งถูกไหม มี 8 แท่ง ในวันอังคารไอศครีมมีทั้งหมดกี่แท่ง 2 4 6 8 10 12 2 แท่ง วันพุธมี 6 เพราะฉะนั้นใน 1 สัปดาห์วันที่มีไอศครีมเยอะที่สุดก็คือวันศุกร์และน้อยที่สุดก็คือวันพุธถูกไหมคะ นี่ลักษณะของแผนภูมิรูปภาพนะคะ ต่อไปลักษณะอันนี้คือเรียกว่าแผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่ง จะมีแกน2แกนนะคะ แนวตั้งกับแนวนอน อันนี้ในภาพนี้จะเป็นการเปรียบเทียบปริมาณน้ำฝนของกรมอุตุนะคะ ท่าเรือคลองเตย แล้วก็สถานีอุตุวิทยาสนามบินดอนเมือง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 ถึง 2554 ในแนวตั้งนะคะ แนวตั้งแทนปริมาณน้ำฝนมีหน่วยเป็นมิลลิลิตร ส่วนในแนวนอนจะแทนปีพ.ศ. ตั้งแต่ 2551 ถึง 2554 ต่อไปลักษณะสีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะเป็นกรมอุตุของท่าเรือคลองเตย สีแดงจะเป็นกรมอุตุวิทยาสนามบินดอนเมือง เรามาดูในปีพ.ศ. 2551 นะคะปริมาณน้ำฝนที่มากก็จะเป็นของอะไรคะ สถานีอุตุท่าเรือคลองเตยจะมากกว่าสนามบินดอนเมืองถูกไหมคะ ไม่ยากนะคะนักเรียนคงจะได้เรียนมาบ้างแล้วนะคะ ต่อไปในลักษณะนี้ก็จะเป็นแผนภูมิวงกลมเขาเรียกแผนภูมิวงกลมนะคะ ในรูปนี้ก็น่าจะเป็นสถิติสรุปสถิตินักเรียนจากกราฟแผนภูมิวงกลม นักเรียนคงจะรู้ได้จากภาพนะคะ ดูได้จากภาพว่าในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 เนี่ยดูว่าจำนวนนักเรียนที่มีปริมาณน้อยที่สุดก็น่าจะอยู่ที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถูกไหมคะ ต่อไปนะคะ แผนภูมิเส้น อันนี้แผนภูมิเส้นมีลักษณะแกน 2 แกนเหมือนกันนะคะ แนวตั้งก็จะแทนจำนวนนักเรียน ส่วนในแนวนอนก็จะแทนระดับชั้นนะคะ เขาบอกว่าสรุปสถิตินักเรียนครูขยายการสรุปสถิตินักเรียนดูชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สถิตินักเรียนนะอยู่ที่ผู้ชายจะแทนด้วยเส้นสีฟ้า ผู้หญิงจะแทนด้วยเส้นสีส้ม และสีขาวก็จะเป็นแทนด้วยการรวมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ดูจากกราฟแล้วนักเรียนชาย 200 ถูกไหมนักเรียนหญิง 600 สีขาวก็จะเป็นการรวม 200 รวม 600 ก็จะอยู่ที่ 800 นี่ลักษณะการดูแผนภูมินะคะ ต่อไปการอ่านนะคะ การอ่านแผนภูมิ ในหัวข้อตรงนี้ เขาบอกว่า 1 รูปแทนสัตว์ 10 ตัว แผนภูมิรูปภาพตรงนี้นะคะ เต่า 1 รูปแปลว่าตรงนี้เต่ามีจำนวนกี่ตัวคะ 10 ตัวถูกไหม มีรูปกระต่าย 2 รูป แปลว่าจำนวนกระต่าย ก็คือ 20 ปลาทองมี 1 ตัวกับครึ่งตัว นักเรียนว่าครึ่งตัวน่าจะแทนด้วยเลขอะไรคะ 1 ตัวก็แทนด้วย 10 1 รูปแทนด้วย 10 แล้วมีอยู่ครึ่งรูปก็น่าเป็น 15 ถูกไหม 15 สุนัข 3 10 แมว 4 รูปก็เป็น 4 40 นะคะไม่ยากนะคะ นี่คือการอ่านแผนภูมิรูปภาพ ต่อไปนักเรียนดูนะคะอันนี้สถิติที่เป็นข้อมูลที่อยู่ในรูปของตาราง ข้อมูลที่นักเรียนเห็น นักเรียนมีความน่าสนใจหรือไม่ท่านครูถาม ถ้าเราเห็นในลักษณะนี้มีความน่าสนใจหรือไม่ นี่คืออยู่ในรูปของข้อมูลที่เป็นในรูปของข้อความกึ่งตาราง ถ้าเราข้อความเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้ให้ไปอยู่ในรูปของแผนภูมิ นักเรียนว่าในการนำเสนอข้อมูลอันไหนจะน่าสนใจมากกว่า อันนี้อยู่ในลักษณะของแผนภูมินะคะ ก็ได้จากอะไร ได้จากตาราง ข้อมูลได้จากตาราง เนี่ยค่ะ ข้อมูลเหล่านี้ ข้อมูลในตารางเนี่ยทำให้อยู่ในรูปของแผนภูมิ ในรูปของแผนภูมิแท่งนะคะ เพราะฉะนั้นในการดูข้อมูลสิ่งที่น่าสนใจ ก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นรูปภาพถูกไหมคะ ข้อมูลเดียวกันแต่การนำเสนอแบบใดที่น่าสนใจกว่ากัน เขาบอกว่าข้อมูลนั้นมีประโยชน์ ถ้ามีการนำเสนอข้อมูลที่ดีจะทำให้ผู้ฟังสนใจและเข้าใจง่ายขึ้น และข้อมูลแต่ละแบบอาจมีวิธีการนำเสนอที่แตกต่างกัน นักเรียนเปรียบเทียบนะคะ ถ้าสมมติสถิตินักเรียน การนำเสนอถามว่าการนำเสนอในรูปแบบด้านบนนำเสนอได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ ในการ ถ้าเรานำข้อมูลตารางด้านบน นำมาให้อยู่ในรูปของ ตาราง หรือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นรูปภาพมันก็จะมีความน่าสนใจมากกว่า ต่อไปมาดูใบงานนะคะ ใบงานที่ครูให้นักเรียนก็คือจะเป็นการสำรวจ เพื่อนๆในห้องว่ามีการชอบผลไม้ชนิดใดบ้าง ชนิดของผลไม้ ตามที่กำหนดนะคะ แล้วก็จำนวน นักเรียนต่อคนนะคะนี้จำนวนนักเรียน เขาบอกว่า นักเรียนดูรูปตรงนี้นะ รูปตรงนี้ แทนจำนวนนักเรียน2คน เพราะฉะนั้นในการ วาดแผนภูมินะคะให้คอยวาดแผนภูมิรูปภาพ ในการวาดแผนภูมิรูปภาพสมมติว่า เพื่อน ที่ชอบส้ม มีทั้งหมด8คน เพราะฉะนั้น8คนนักเรียนจะต้องวาดรูปนี้กี่รูปคะ ยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะ นักเรียนก็ต้องวาดรูป ที่เป็นรูปคนเนี่ย4รูปถูกไหมคะเพราะว่า1รูปแทนจำนวน2คน1รูป2รูป3รูป4รูปถูกไหม มันจะวาดยากหน่อยนะคะ ตรงนี้ จากกราฟนะคะ คุณครูขอเก็บคะแนนตรงนี้10คะแนนนะคะ ก็การตอบคำถาม ข้อละ2คะแนน ข้อที่1ถ้าจำนวนนักเรียนที่ชอบมะม่วงมี5คน นักเรียนจะใส่รูป แทนจำนวนนักเรียนอย่างไร อันนี้วาดรูปลงไปได้เลยนะคะ ข้อที่2ถ้าจำนวนนักเรียนมากกว่านี้เช่นทั้งโรงเรียนจะสามารถสร้างแผนภูมิรูปภาพได้หรือไม่ นี่ขออีก2คะแนนนะคะ ต่อไปดูสรุป เขาบอกว่าในการนำเสนอข้อมูลที่ดีจะต้องคำนึงถึงรูปแบบการนำเสนอ เพื่อให้ข้อมูลนั้นง่ายต่อการเข้าใจ เพราะฉะนั้นในการนำเสนอข้อมูลที่เป็นใบงานที่ครูให้เรียน นั้นนักเรียนจะวาดรูปอย่างไรที่ทำให้เข้าใจง่าย แล้วก็เรียบร้อยนะคะ คุณครูขอเก็บคะแนนแผนภูมิ 10 คะแนน คะแนนการตอบคำถามข้อละ 2 คะแนน รวมเป็น 14 คะแนน และคะแนนการตกแต่งหรือการความสะอาดเรียบร้อยอีก 6 คะแนนนะคะ นั้นขอเป็น 20 คะแนนนะคะ ในการใบงานใบนี้ ไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ